สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่านักโทษเทวดาไม่รอด สภาสูงรอถล่มเตรียมเข้าชื่ออภิปรายไม่ลงมติเศรษฐา เนื้อหาใจความนะครับนายสมชายแสวงการ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการวิสามัญ กิจการวุฒิสภาหรือที่เรียกกันว่าวิปวุฒิสภาเนี่ยนะครับ สมชายได้พูดถึงความเคลื่อนไหวของสวที่จะเข้าชื่อกันขอเปิดอภิปรายทั่วไป แบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสาม สมชายบอกว่าผมเห็นด้วยนะครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยที่สวเนี่ยจะต้องเข้าชื่อกันขอเปิดอภิปรายรัฐบาลทั่วไปแบบไม่ลงมติ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็สี่เดือนแล้วนะครับรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ยยังไม่ได้ทำงานอะไรที่เป็นผลงานให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยนะครับดังนั้นควรที่สวเนี่ยจะต้องใช้สิทธิ์ดังกล่าวตามรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาล เป็นการให้ความเห็นและก็ข้อเสนอแนะกับรัฐบาลด้วย ประเด็นที่สวคาดว่าจะมีการอภิปรายเนี่ยจะมีอยู่หลายเรื่องด้วยกันแต่ว่าเรื่องหลักๆก็เช่นการดำเนินนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต เพราะว่าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้แล้วเนี่ยเสียเวลาไปสี่เดือนแล้วนะครับแต่รัฐบาลไม่ได้ทำนโยบายดังกล่าวออกมาอย่างที่เคยหาเสียงเอาไว้แล้วเรื่องนี้เนี่ยดูแล้วมันจะไปต่อลำบากนะครับ เพราะว่าเป็นการดำเนินนโยบายที่สุ่มเสี่ยงต่อการขัดต่อกฎหมายไปต่อยากครับ เพราะอย่างที่รัฐบาลจะอ้างว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนก็ไม่เข้าข่ายอีกเพราะถ้าหากเร่งด่วนจริงก็ต้องออกพระราชกำหนดสิครับแต่รัฐบาลไม่กล้าทำเพราะรู้ดีว่าทำไม่ได้ เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยจึงเป็นปัญหาที่สวจะต้องอภิปรายเพื่อให้รัฐบาลยกเลิกการดำเนินการโดยเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตมีคณะกรรมาธิการเข้ามาศึกษาหลายคณะด้วยกัน ก็จะนำเอาแนวทางการศึกษาเนี่ยมาอภิปรายเพื่อเสนอต่อรัฐบาลนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ย อีกเรื่องหนึ่งที่คงจะมีสวอภิปรายกันเยอะมากก็คือกรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เป็นปัญหาใหญ่มากแล้วก็เป็นเรื่องที่ท้าทายกับกระบวนการยุติธรรม ต้องมีสวลุกขึ้นมาอภิปรายแน่นอนนะครับเพราะว่ากรณีของทักษิณเนี่ยเป็นการทำลายความศรัทธาและความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องที่เสียหายมาก เพราะถ้าหากประเทศไหนคนไม่มีความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยประเทศมันจะล่มสลายนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีสวอภิปรายเรื่องทักษิณกันอย่างจริงๆจังๆนะครับ ทักษิณเนี่ยเมื่อกลับมาแล้วก็อาศัยช่องลอดทางกฎหมาย ไม่ยอมเข้าสู่ระบบของกระบวนการยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ไม่เข้าไปอยู่ในเรือนจำเลย แต่ไปนอนที่โรงพยาบาลตำรวจในขณะที่นักโทษอีก สองแสน กว่าคนเนี่ยกลับไม่ได้รับสิทธิ์แบบเดียวกับทักษิณนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เสียหายมาก สวจะลุกขึ้นอภิปรายรัฐบาลเรื่องนี้แหละครับเพราะถ้าหากว่าปล่อยเอาไว้แบบนี้ คนที่คิดจะทำการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็จะไม่กลัว เพราะว่าคดีทักษิณเป็นคดีทุจริตนะครับต่อไปนี้ถ้าเกิดใครคิดทุจริตพอมีอำนาจรัฐในมือปุ๊บมีสสในมือปั๊บก็ไม่ต้องกลัวติดคุกกันแล้วนะครับ เรื่องทักษิณเนี่ยต้องอภิปรายกันอย่างจริงๆจังๆว่ารัฐบาลมีหน้าที่ต้องควบคุมกำกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค ไม่ใช่อ้างอะไรต่างๆแต่ฟังไม่ขึ้นจนเสื่อมทั้งระบบเนี่ยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆที่สวจะมีการอภิปรายก็เช่นการดำเนินนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งมีสวเนี่ยเขาทำการศึกษาเรื่องนี้กันอยู่ และยังมีเรื่องการที่รัฐบาลจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะให้มีการทำประชามติการแก้ปัญหาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องการบริหารนโยบายต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้น สำหรับการขออภิปรายนี้เป็นการเคลื่อนไหวของสวที่จะขอใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่าสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภา มีสิทธิ์ที่จะเข้าชื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาเพื่อให้คณะรัฐมนตรีได้แถลงข้อเท็จจริง หรือชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยไม่มีการลงมตินะครับ